ก็สวัสดีคนดูและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันใน map ที่ชื่อว่า Kanom Tokyo กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะครับ ก็จะมาพูดสรุปโดยรวมของอ่าอัปเดต ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วก็มารีวิวอาวุธอย่าง สิบสาม เอส Jason กันด้วยนะครับผมก็คือเคียวของเรานั่นแหละครับ นี่เป็นไงดู โอ้ย มันแบบมันมันเบียวมันแอคมันอะไรเนี่ยนะครับทุกคน ก็อันนะครับ ก็วิธีการ craft ของเจสันนะครับผมก็ของก็จะใช้กันประมาณนี้ครับสำหรับ สิบสาม เอส นะครับผม ก็จะมีเป็น Aokigiri Shard นะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันเลยนะครับ Aokigiri Shard นะครับ ก็จะไป drop ตรงเวล ห้าร้อย ถึง ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ก็โอกาส drop ก็ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในโอกาส drop นะครับสำหรับเวล ห้าร้อย ถึง ห้าร้อยห้าสิบ นะครับผม ส่วน ส่วนเวล ห้าร้อยห้าสิบ ถึง หกร้อย นะครับ ก็จะมีโอกาส drop อยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่าสำหรับ Aokigiri Shard นะครับ ก็จะใช้อยู่ที่ ยี่สิบ อันนะครับผมสำหรับแร่ Aokigiri นะครับ ต่อมาก็จะเป็นไอคิงคิงไอคากุเนะคริสตัลนะครับ ก็อันนี้อย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วก็คือตีกูลตัวไหนก็ได้นะครับ ก็ทุกคนน่าจะมีกันเยอะอยู่แล้วแหละ อันนี้ไม่น่าจะต้องอธิบายกันแล้วเนาะอันนี้ แล้วก็ส่วนลิน fragment นะครับ ก็เหมือนที่ผมเคยบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับ ว่าจุดฟาร์มอยู่ตรงไหนอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับทุกคนที่จะหาของนะครับ ก็สำหรับอ่า Aokigiri Shard นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอวิ่งก่อน <coughs> แล้วก็เดี๋ยวผมจะรีวิว skill ให้ทุกคนดูนะครับ ว่ามันเล่นยังไง combo ประมาณไหน ก็สำหรับอ่า ตรง quest เวลห้าร้อยนะครับ ก็ให้ทุกคนวิ่งตรงมาตรงที่โซนไอ arena เลยนะครับผม ครับ ก็ quest ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เอ้ย มอนมา อีกแป๊บนึงนะทุกคน ผมขอนัวก่อน โอเค ก็สำหรับ อาโอกิริ shard ที่มีโอกาส drop สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ระหว่างเวล ห้าร้อยถึงห้าร้อยห้าสิบนะ นะครับ ทุกคน ก็มาตีตรงนี้แหละ ตีตรงนี้แหละครับ อ่า ให้มันตุย ให้มันตุยอ่ะ เออ เดี๋ยวมันก็ drop ออกมาเองแหละนะครับ ทุกคน แล้วก็ที่ต่อมาก็คือตรงนี้นะครับ ให้เราวิ่งออกมาแล้วก็เข้าซอยข้างๆนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ ก็คืออันเนี้ย quest อ่ะ ไอจุดเหลืองๆอ่ะ มันจะไม่มาขึ้นตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนวิ่งมารับกันเองนะครับผม สำหรับใครที่เวลห้าร้อยห้าสิบแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ตรงนี้มีโอกาส drop มากกว่าตรงนู้น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ก็จะโอกาส drop สี่เปอร์เซ็นต์ อ่า นะครับผม แล้วก็ต่อมาใช่ไหมครับ อืม ก็เป็นการรีวิว skill แล้วกันเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวผมหามอนก่อนนะ อ่ะตัวนี้ก็ได้ อ่า วิธีการ วิธีการเล่นก็ skill หนึ่งก็เป็นการพุ่งไปจับนะครับ ก็ระยะก็ไกลพอสมควรนะครับ แต่ถามว่าแรงมากไหมก็ไม่ได้แรงมากขนาดนั้นนะครับผม แต่ แต่ skill มัน cooldown ไวมากเลยนะครับ skill มันก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า แบบยังไงล่ะ แยกร่างปุ๊บ แล้วก็ไปเกี่ยว เสร็จปุ๊บ แล้วก็แยกร่างฟันนะครับ อืม สำหรับ skill หนึ่งนะครับผม <coughs> อืม แล้วก็ skill ที่สองนะครับ skill ที่สองก็จะเป็นการที่เราปล่อย เราชาร์จ แล้วเราก็ปล่อยคลื่นพลังไปอย่างนี้นะครับผม <coughs> อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง ปุ๊บ นี่เราชาร์จ ปุ๊บ แต่เราไม่ต้องชาร์จสุดก็ได้นะครับ แต่เท่าที่ผมลองเล่นใช่ไหมครับ skill สองอ่ะ ถ้าเรายิ่งชาร์จนานนะครับ มันก็ มันก็จะเพิ่มความแรงด้วยนะ เออเนี่ย ถ้าเกิดว่าผมปุ๊บ ปุ๊บ เนี่ย ชาร์จไปแค่เนี้ย เห็นไหม damage แค่ พันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เอ เอ้ย สี่สิบเจ็ด เองนะครับผม แล้วถ้าเกิดว่าเราฟึบ เรากดปล่อยไปเลยอย่างเงี้ย เนี่ย damage แค่ สี่ร้อย เองนะครับ ก็ skill สองขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการชาร์จนะครับ ว่าเรา ถ้าเราชาร์จยันสุดเลยอย่างเงี้ย อืม แบบชาร์จสุดเลยปุ๊บ เนี่ย เห็นไหม damage มันก็จะคงที่อยู่ที่ พันสองร้อย นะครับ สำหรับ skill สองนะ อืม แล้วก็เป็น skill สามนะครับ skill สามก็ ก็เราต้องโดนตีก่อนสองทีนะครับ อืม แล้วเราถึงจะกดได้ แล้วทีเนี้ย skill สามอ่ะ ก็คือ Reaper Casey ใช่ไหมครับ มันก็ มันจะบอกว่าไง เหมือนมันเป็นอมตะชั่วคราวอะครับ แต่ก็ไม่ได้นานมาก ก็สามารถ ผมว่ามันก็โกงอยู่นะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเพิ่ม damage ไหมนะครับ ก็เวลากดแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มันก็จะมีแบบเอฟเฟกต์แบบนี้ เออ แต่มันก็จะเป็นอมตะแค่แป๊บเดียวอะครับทุกคน <coughs> มันแค่แบบแป๊บเดียวเลยอ่ะ อืม แป๊บเดียวแบบแป๊บเดียวจริงๆอ่ะ <coughs> นะครับ ก็เดี๋ยวผมกดให้ดูใหม่ เอฟเฟกต์มันก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ย เห็นไหม มันก็จะมีตาวิ่ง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 แล้วก็แบบ อืม นั่นแหละทุกคน แต่ผมว่ามันก็เท่นะ มันก็เท่ดี อืม เอ้ย หรือว่าถ้าเราไม่โดนตีมันก็จะไม่หายหรือเปล่า ปุ๊บ เนี่ย เหมือนแสงมันยังอยู่ตลอด อ่า ใช่ใช่ อ๋อ โอเค ผมเข้าใจแล้วทุกคน ถ้าเกิดว่าเรายิ่งโดนตีเยอะใช่ไหม ผมว่าไอ้ค่า stack ตรงเนี้ย มันก็จะยิ่งเยอะขึ้นไปด้วย แล้วมันก็จะอาจจะโดนตีได้หลายฮิตกว่านี้นะครับ ก็ถ้าถ้าเกิดว่าเรามีมีแปด stack อย่างเงี้ย เราก็โดนตีได้แปดรอบที่แบบว่า damage จะไม่เข้าเรานะครับ แปดรอบอ่ะ อืม แล้วก็ส่วน skill สุดท้ายนะครับผม สำหรับ skill V นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะรวบมอนมาก่อน เสร็จปุ๊บ ให้เรากด skill V ครับ ปุ๊บ ปุ๊บ อ่า มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ เอ้ย แต่ปกติมันรัวได้กว่านี้นี่ แป๊บนึงนะ เอาใหม่ ขอใหม่ ปุ๊บ อ้าว เขาปรับใหม่แล้วเหรอ มัน คือมันกดได้สองทีเหรอ น่าจะปรับใหม่แล้วหรือเปล่า ปึ๊บ ปึ๊บ ปกติมัน มันตอน ตอนที่ น่า น่าจะปรับใหม่แล้วครับทุกคน skill V น่าจะปรับใหม่มั้ง ว่าตอนแรกมัน เอ่อ มันแบบไปแบบพึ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 บเลยอะ แต่ผมว่าแบบมัน มันเบียวดีนะ เออ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ย เมื่อกี้ผมได้เอากีริชาแล้วนะ อืม ก็ ก็คลิปนี้ คลิปนี้ก็ อ่า แล้วก็อีก อีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่ง ลืม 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 ยัง ยัง โอ้โห จะปิดคลิปอย่างเดียวเลย แล้วก็สำหรับจุดเกิดบอสใหม่นะครับผม ก็จะอยู่ตรงเวลสองร้อยห้าสิบนะครับ ก็คือลานจอดรถตรงนี้นะครับ ข้างๆกับ ข้างๆกับฐาน CCG เลยนะครับผม ก็บอสตัวนี้จะเกิดทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ อืม ก็วิธีการตีก็ง่ายๆครับ อืม ผมเชื่อว่าทุกคนก็ตีได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม